สวัสดีค่ะ แพทย์จีนฐานิสาติลกโชติพงศ์หรือว่าหมอใบหยกค่ะ โควิด สิบเก้า นะคะ ถือเป็นโรคติดเชื้อเฉียบพลันในระบบทางเดินหายใจค่ะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่นะคะ จะดีขึ้นภายในไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ โดยการรักษาตามอาการค่ะ แต่ในผู้ป่วยบางรายนะคะ อาจมีผลกระทบระยะยาวนะคะ ต่อสุขภาพ หรือที่เรียกว่าภาวะลองโควิดนั่นเองค่ะ ซึ่งอาการที่พบได้บ่อยนะคะ ก็จะเป็นเหนื่อยง่าย หายใจไม่เต็มปอด นอนไม่หลับค่ะ ปวดมึนศีรษะ กรดไหลย้อน ท้องเสีย ท้องอืด เป็นต้นค่ะ สำหรับวิธีการดูแลตัวเองนะคะ เมื่อเราเป็นภาวะลองโควิดค่ะ ในทางการแพทย์แผนจีนนะคะ การฟื้นฟูร่างกายในภาวะลองโควิดเนี่ย นอกจากจะรักษาด้วยวิธีการฝังเข็ม แล้วก็ทานยาจีนแล้ว การออกกำลังกาย การรับประทานอาหารก็สำคัญเช่นกันค่ะ เพราะว่าอาหารที่ดีและมีประโยชน์นะคะ จะทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูได้ไวยิ่งขึ้น อาหารก็จะต้องเป็นอาหารที่ไม่มีฤทธิ์ร้อนมากเกินไปนะคะ เพราะว่าโควิดเนี่ยเขาไปทำร้ายร่างกายจนร่างกายเนี่ยมีภาวะร้อนแห้ง ส่วนน้ำนะคะ ควรจะดื่มน้ำที่สะอาด ให้ความชุ่มชื้นมากเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะ หมอจะแนะนำให้ดื่มน้ำดื่มอัลคาไลน์นะคะ เพราะว่ามีฤทธิ์เย็น ร่างกายเนี่ยจะดูดซึมได้ง่าย นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีวิจัยว่าน้ำดื่มอัลคาไลน์นะคะ ช่วยลดความเป็นกรดในกระเพาะอาหาร ปรับสมดุลลำไส้ จึงค่อนข้างเหมาะกับผู้ป่วยที่มีภาวะลองโควิดนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ หมอก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันค่ะ นั่นก็คือวิธีการกดจุดเสริมภูมิปอดนั่นเอง จุดแรกนะคะ เรียกว่าจุดเหอกู่ค่ะ จะอยู่บริเวณตรงนี้ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ ตรงนี้เลยตรงกลางใช้นิ้วโป้งนะคะ กดคลึงนวดนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แบบนี้ไปเรื่อยๆเลย จุดต่อไปนะคะ เรียกว่าจุดเลี่ยชเวค่ะ จุดเลี่ยชเวจะอยู่บริเวณตรงนี้ ร่องกระดูกตรงนี้เลยค่ะ สามารถกดคลึงนวดไปเรื่อยๆได้เช่นกันจุดถัดมานะคะ เรียกว่าจุดอิงเซียงค่ะ จุดอิงเซียงจะอยู่ตรงข้างๆจมูกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้กดแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆได้เช่นกันค่ะ และจุดสุดท้ายนะคะ เรียกว่าจุดปลายหุ้ยค่ะ จะอยู่ตรงกลางของศีรษะนะคะ ขึ้นมาอย่างนี้เลย ระหว่างใบหูสองข้างตรงนี้ขึ้นมานะคะ กดคลึงนวดไปเรื่อยๆเช่นกันนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะมีปอดที่แข็งแรงและสุขภาพที่ดีแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ดื่มน้ำกันเยอะๆด้วยนะคะ